รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผ่านไปแล้ว สอง สัปดาห์ กับการแข่งขันที่เข้มข้นของรอบ Auditions ในรายการ The Streamer รายการที่จะค้นหานักเล่นเกมที่ entertain เก่งที่สุด และจากผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศ ตอนนี้มีผู้ที่ผ่านเข้ารอบ Auditions ทั้งหมด สิบเอ็ด คน และกติกาการแข่งขันในรอบ Auditions คือผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะต้อง stream เกมที่ตัวเองถนัดที่สุดต่อหน้าเหล่า master ถ้าผู้เข้าแข่งขันคนไหนได้รับดาวจาก master สามคนขึ้นไป จะถือว่าผ่านเข้ารอบ และผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในรายการ จะได้เงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท และวันนี้เราเดินทางมาถึงรอบ Auditions ในสัปดาห์สุดท้าย ซึ่งตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันยังรวมตัวกันอยู่ที่ E Arena เอ็ม คิว ดี ซี Bootcamp สถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมของนักกีฬาสายเกมชื่อดัง ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจร ตามมาตรฐานโลกแห่งแรกของอาเซียน ใครจะได้เป็นผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ไปลุ้นกันครับ และผู้เข้าแข่งขันคนแรกแรปเปอร์หนุ่มมากความสามารถ ที่วันนี้เขามาสานฝันในวัยเด็ก อยากจะเป็นนักสตรีมเมอร์ระดับประเทศ
สวัสดีนี่คือรายการสตรีมเมอร์และคุณไม่ต้องคิดมากผมไม่ได้มาเล่นๆผมมาเล่นแต่เรื่องยากเพราะชีวิตผมมันมีอะไรตั้งเยอะแยะทำอะไรตั้งมากมายก็ผ่านมาเยอะแล้วเหลือแค่อย่างเดียวคืออยากจะเป็นสตรีมเมอร์และอยากจะลองแบบจริงจังไม่ได้คิดอะไรให้เวอร์เวอร์ลองมาเจอกันดูในรายการนี้ไม่ต้องคิดถ้าจำไม่ได้ผมชื่ออะไรอ๋อ เอ เค เอ ผมแบ็คชิป สวัสดีครับผมท็อปแบ็คชิปนะครับอาชีพศิลปินอิสระครับผมอายุสามสิบปีครับอุ้ยไม่อยากพูดเลย <laughs> ไอชื่อมิสเตอร์แบ็คชิปเนี่ย มันเป็นชื่อที่ผมใช้เรียกตัวเอง ตอนที่เป็นเด็กติดเกมคนนึงอ่ะแล้วเรามีความฝันว่าวันหนึ่งชื่อนี้อยากให้มีคนรู้จักก็เลยอยากเอาชื่อนี้กลับมาใหม่ความแตกต่างของสตรีมเมอร์กับแรปเปอร์เนี่ย เกมคือสิ่งที่ไม่จำเป็นต้อง ดึงทรงอะไรเลยแต่แรปเปอร์ต้องมีการดึงทรงหน่อยก็คือจะมีการแต่งเพลงวาง look แต่สตรีมเมอร์คือมันมันเหมือนอยู่คนละเวทีแต่ทั้งสองเวทีเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันคือเราต้อง entertain คน เราต้องเอาคนให้อยู่นะ ตื่นเต้นไหมที่จะได้ stream ต่อหน้า master ทั้งห้าคนแน่นอนเราเล่นเกมอยู่บ้านเรามีแต่คอม <laughs> คนดูเขาอยู่อีกที่นึงแต่เนี่ยมีเราเล่นเกมอยู่แล้วมีคนมานั่งดูเราอ่ะมันจะเป็นยังไงคิดไม่ออกกันนะโคตรตื่นเต้นเลย
เอาละครับแล้วสตรีมเมอร์ท่านต่อไปนะครับก็มารอพร้อมอยู่แล้วครับไปพบกับเขากันเลยครับ โอ้โห โอ้ โห สวัสดีครับ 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 อ่ะแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับผมท็อปแบ็กชิปนะครับหรือว่าแบ็กชิป The Rapper
เฮ้ย อ๋อ The Rapper จริง ๆ แล้วหลักๆ เราเนี่ยเป็นแรปเปอร์หรือว่าเป็นสตรีมเมอร์มากกว่ากัน
ตั้งแต่เกิดมาเป็นเกมเมอร์มาก่อนเลย ผมเกิดมาผมเกิดมาผมได้เกมบอยมาเข้ามือก่อนเลย
คือเราชอบเล่นเกมมาเลย ฮะ
คือผมถูกเลี้ยงมากับเกมจริงๆอ่ะ <laughs>
แล้วแล้วแล้วมันมาทางแรปเปอร์ได้ไงฮะเออ
เราชอบกรเราชอบดนตรีแนวใหม่เราพยายามเอามันมาผสมกันนั้นนั่นก็เลยกลายเป็นเราอีกร่างหนึ่ง
ฮะ เกมที่เราเลือกมา stream ในวันนี้คือเกมอะไรครับ
Apex Legends Mobile ครับ
โอ้โห เดือดเลยนะเกมนี้นะ
ใช่
นี่สายยิง
ยิงยิงครับยิงยิงเผื่อยิงไปด้วยแรปไปด้วยโชว์ด้วย
อ่ะ
ฆ่าแล้วแรปฆ่าแล้วแรปด้วยดูแล้ว
เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมเล่นตายปุ๊บเดี๋ยวผมแซวทีละคนเลย
เฮ้ย
<laughs>
เอาแล้ว
เกม Apex Legends Mobile เกมแนว Battle Royale Hot Hit แห่งยุคนี้ ที่ผู้เล่น หกสิบ คนจะถูกแบ่งออกเป็นทีม โดยกลุ่มสุดท้ายที่มีชีวิตรอดจะเป็นฝ่ายชนะ
โอเคพร้อมนะครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม stream ได้
เอาละครับสวัสดีครับผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมข้างๆด้วยเพราะว่าเกิดมาเพิ่งมีผู้ชมข้างๆตอนเล่นเกมนี่แหละ เอาจริงๆผมไม่มองพวกคุณเป็นกรรมการเลยผมมองพวกคุณเหมือนเด็กร้านเกมที่รอกำลังจะต่อชั่วโมงผมเล่นเกมนี้อยู่นะ
โอ้โหเห็นภาพเลย
โอ้ยโหเดือดแต่แรกเดือดแต่แรก
โอเค เราอยู่กับเกม Apex Legends Mobile นะครับ
ครับ
ทำไมต้องพูดว่า Mobile เพราะเกมนี้มีใน พี ซี ด้วยนะครับผมจะเล่นโหมด ที ดี เอ็ม ก็คือ Team Deathmatch แล้ววันนี้ก็คือมากับ G บอลท่านะไอตัวนี้มันคือตัวที่อ้วนที่สุดเพราะว่าผมอยากรับกระสุนให้มากที่สุดเพราะว่าอยากรู้เหลือเกินว่าคนในเกมเนี่ยมันจะเก่งสักประมาณไหนนะ
อ่า
อ๋อเอาดีเอาดี
มาแล้วเว้ย
เอาเลยครับ
ท้าทาย
พูดตรงเพราะว่าผมฝึกการยิงปืนเนี่ยมาจากคุณเอ็ดวิน
โอ้โหครับผม
เกมทีวีเลยนะครับมาถึงเวลาแล้วเกมเข้ามานะครับไม่มีอะไรมากโหมดนี้ใครยิงได้สามสิบตัวก่อนคนนั้นชนะผมคาดว่าผมน่าจะยิงได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมนี้
โอ้โห
โอ้ย
ต่ำๆกว่ายี่สิบแล้วนะ
อย่างนี้ระหว่างเล่นสมมติผมให้คำไปแล้วแบบแรปคำนั้นไปด้วยได้ไหมฮะ
แรปเกี่ยวกับเรื่องการยิงได้ไหมฮะ
โอ้โหถ้าพูดถึงเรื่องการยิงนะครับมันง่ายจัดไม่ต่างอะไรจากการบินผมยิงได้หมดไม่ว่าจะขวาหรือว่าซ้ายยิงได้แม้กระทั่งตรงนั้นไม่ว่าจะหัวใจนายนะ
โอ้โห โดนแล้วหนึ่งดอก
เดี๋ยวผมขอผมขอผมขอยิงก่อนนะมาดิหมอนี่นะ
เออเอาไปไป
การเป็นแรปเปอร์เนี่ยแน่นอนมันลิ้นรัวนะครับและการที่ผมเลือกปืนนี้มานะครับปืนมีชื่อว่า Spitfire เพราะว่ามันเป็นปืนที่ยิงรัวที่สุดเพราะมันจะทำให้ผมรู้สึกว่าเวลายิงนั้นน่ะเราไม่ต้อง reload นะครับและมันทำให้ผมได้ใช้ skill ลิ้นเร็วได้อย่างเช่น ว่าไงล่ะไม้ ออกไม่ออกว่าไงล่ะไม้
โอ้โหเร็วมาก
รัวจริงๆคุณ
นี่ ให้ตายดิกระสุนมันนิ่งอะนะอ๋อหยิบ sniper ออกมานะพระเจ้าให้ตายสิ โอเคครับไปกันต่อนะครับ เกมนี้ยังไม่ได้ยิงใครนะครับเพราะว่าต้อง entertain กรรมการก่อนนะครับเพราะกลัวไม่ได้ดาวนะครับท่านผู้ชมไปกันต่อครับมาแล้วหนึ่งครับเรียบร้อยมาไงเราไงเฟน
ครับผม
ไหนแรปแรปเกี่ยวกับการแบบยิงคนตายได้ไหมฮะ
โอ้โหเอาเมื่อกี้นี้แบบว่าเพิ่งยิงคนตายไปถ้านายไม่เห็นเรารับประกันว่านายได้ตายไวตอนนี้จีบอลท่ากำลังจะเดินหาคนหาใครไม่เจอเลยตอนนี้ผมก็เริ่มจะชักงงเดิน
อ้าว
ฮะ
ไปข้างหน้ามีคนอยู่ตรงนั้นสองคนอ้าวว่าไงล่ะเพื่อนครับตายไปซะ
เฮ้ย
ไอ้หน้าหมุน
โอ้โห
ได้ได้อยู่ก็มาดิไอ้นี่
นี่คิดเรื่องแล้วแล้วคิดการเล่นได้ด้วยเหรอ
เฟดเฟดจะหนีไปไหนล่ะครับระวังจะตายเพราะเป็นอุ้ยขอโทษทีไม่ใช่เดี๋ยวผมจะยิงให้ตายโอ้ให้ตายสิครับ ผมน่าได้ตายกว่าอืม
เฮ้ย
ผมตายแล้ว ผมจะแซวมากายนะ
จัดมา
อ่ะสวัสดีครับคุณเมพิชนาธทำให้หัวใจผมนะมันเริ่มอาละวาดเอ๊ะคนข้างข้างนั่นก็ดีเจนุ้ยพอมาเจอตัวจริงแล้วพี่น่ารักเกินปุยมุยอะพี่น่ารักเกินปุยมุยอะ
เอาไปไหนสองรอบแล้ว
ไปกันต่อนะครับพักพวกไปกันต่อภารกิจวันนี้คือการล่าและทำลายล่าและทำลายค้นหาและทำลายไปกันต่อเลย
เขาเหมือนเป็นคนละคนเลยนะพี่พอเล่นเกมแล้วก็แบบระดับมาแรปอะเหมือนคนละคนเลยอะ
ไม่แล้วแรปนี่คือหัวมันต้องคิดคำนะ
ใช่ครับคิดคำไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยอะ
เกมก็ต้องยิงนะ
นี่ไม่อยากตายเลยกลัวแซวกรรมการแล้วคิดไม่ออกนะ <laughs> มาต่อเจอกันแล้วว่าไงเราเฟสเมื่อกี้ยิงเรานี่เรียบร้อย
โอ้ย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 โอ้โหเดือดเดือด
ไม่ง่ายนะเนี่ย
ว่าไงเอ้า คืออยากให้แรปให้ได้นะ
แรปอีกสักคน
อ่ะสวัสดีครับคุณเอ็ดวินอยากจะรู้จริงๆเลยว่าคุณยิงจริงๆไหมเพราะว่าตอนนี้นะผมว่าคุณต้องชิดซ้ายแบ็กชิปนาวาแล้ว พี บี ก็หน้าหงายเหมือนกันนะ
เอ้ยโอ้โหจ่ายเลย โอ้โหเล่นด้วยแรปด้วยของจริง
หาเรื่องให้แชมป์ประเทศ เอาไปกันต่อครับตอนนี้คือกรรมการอยากให้ผมตายแย่แล้วอยากโดนแซวกันแย่แล้ว โอเคไปกันต่อครับยังไม่ตายไม่ตายไม่ตาย นี่ที่ผมทำเมื่อกี้คือการกระโดดแบบนี้ในเกมเขาเรียก B-hop นะครับก็คือมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งไม่ผิดกติกานะสามารถทำได้
อ่า ช่วยอะไรได้ครับช่วยอะไรได้ครับบีฮอป
มันจะช่วยให้การที่เราหลบศัตรูหรือว่าอะไรเนี่ยมันเร็วขึ้นนะมันเป็นการ
อ่า
move อย่างหนึ่งก็คือโดดจ้ำโดดจ้ำอะไรเงี้ยแต่มันก็มันต้องฝึกฝนนะ
ครับผม
เฮ้ยโอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะเออก็ตามนั้นแหละ
อ่ะตายแล้วอ่ะไป
สิ่งที่ยากกว่าการเล่นเกมคือการแรปเซลกรรมการตอนนี้แหละ
ครับ
โอเคผมผมเล่นคนนี้ก่อนเลยเพราะไม่กดไฟแล้วที
โอเค
เอากดกันหมดแล้ว
สวัสดีครับคุณ เจ โอ พี เห็นชวนแฟนเก่าไปเล่นเกมนะใน อาร์ โอ วี เฮ้ยน่ารักน่ารักโอเคแค่นี้ก่อน
โอ้ย
ขอแรปเกี่ยวกับตัวละครที่เล่นอยู่ครับ
โอ้โห
โอ้ยเขาขอด้วย
แน่นอนคนนี้คือ จีเบลท่าตัวอ้วนที่สุดในเกมและทรงก็ดูจะโคตรบ้าตัวนี้มีการวางโล่อยู่ข้างหน้าเพื่อจะกันศัตรูยิงมาเพื่อไม่ให้มันเข้าตาแน่นอนก็เดินไปหาศัตรูต่อตอนนี้ยิงไปกี่ตัวเริ่มจะใจฝ่อแน่นอนตอนนี้ทีมเราก็แพ้ไปแต่ขอโทษทีนะและผมมันไม่เคยจะแพ้ใจยังไงอะแต่ขอโทษทีนะและผมมันไม่เคยจะแพ้ใจยังไงอะ
โอ้โหจบสวยมากอะ เวลากำลังจะหมดแล้วเวลากำลังจะหมดแล้ว
ใช่ผมคิดอยู่เขาจะลงยังไงหมดเวลาแล้วหมดแล้ว
อะเวลาหมดแล้ว โอ้โห สุดยอด เหลืออีกหนึ่งคน อ่ะจัดจัดซะหน่อยจัดคนสุดท้ายให้หน่อยฮะ
แสนเซิร์ฟนี่เขาชอบเล่นเอลสุ
อืม
อืมสวัสดีครับคุณแสนเซิร์ฟเวลาเล่นเอลสุก็บอกเลยว่าแสน love เขายิงแม่นมากนะ
ขอบคุณครับผม
แต่เมื่อกี้ถึงจะโดนยิงถึงจะแพ้แต่ไม่เป็นไรครับเพราะวันนี้ชนะใจครับมาสเตอร์ทั้งห้าท่าน
อ๋อ
ห้าดาวไปเลย
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
โคตรจะเจ๋ง
ผ่านเข้ารอบอย่างสวยงามสุดยอดครับโอ้โหยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับโอเคอร่อยมากครับอร่อยมากครับขอบคุณมากครับ
ยอดครับ
เอาจริงๆนะตอนที่เราเล่นนะพูดตรงๆเราไม่รู้สึกว่ามีใครกดเราหรือเปล่าแต่พอเราเงยหน้าขึ้นมาเออเราก็ได้มาห้าดาวตื่นเต้นนะตื่นเต้นรู้สึกดีใจด้วย
ช่วงหน้าพบกับผู้เข้าแข่งขันที่ทุ่มสุดตัวเพื่อลุ้นโอกาสในการเข้ารอบต่อไป
อ่าชื่อนานาอายุสิบเอ็ดปีเป็นคนลาว
ไปอยู่บนบ่
อยู่ในใจอ้ายได้บ่
ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับเป็นเภสัชกรนะครับ
จ่ายยาเลยค่ะ